สวัสดีครับพบกับผมช่อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่งจะมารีวิวแมสซี่หนึ่งสองสี่นะครับ เป็น เครื่องอัดฟางทีมงานริมคลองเรสซิ่งนะครับ จะให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ก็จะทำการเอาไปเช็คนะครับ จะเช็คใบมีดใหม่นะครับเพราะว่ามัน น่าจะเริ่มสึกแล้วนะครับ ก็เช็ค ใบมีดเช็คบูทเช็คโซ่นะครับโซ่ก็ หย่อนแล้วนะครับนี่ ตึงสุดแล้ว เพราะว่าถ้าถ้าเปลี่ยนไม่ถูกนี่กลัวมันข้ามรอบนะครับก็ให้ช่างเขาพิจารณาให้นะครับ โดยรวมนะครับนี่ ก็จะมีล้อเสริมนะครับเป็นล้อเล็ก หรือ แถวทีมทีมงานผมเขาจะเรียกว่าล้อเครื่องบินนะครับตัวนี้ เอาไว้ถ้าเอาไว้ใช้ไอ้ ข้ามคันนานะครับมันก็จะ save save หนวดเรา มันก็ หลุดไปแล้วครับน่าจะ หนึ่งสองหนึ่งถึงสองตัวนะครับ ก็จะมีตัวนี้ ก็ยังไม่ได้เช็คอะไรนะครับเสร็จงานก็จอดยาวเลยก็เตรียมเตรียมตัวแล้วนะครับเช็คไว้ ช่วงเวลาว่างนะครับล้อตัวนี้ก็ ประโยชน์ของมันก็คือ ไว้ข้ามคันนานะครับมันก็จะ ปีนตัวนี้ ล้อตัวนี้มันก็จะเหยียบคันนาแล้วหนวดตัวนี้มันก็จะดีดขึ้นนะครับราวตัวนี้ ยางยางตัวนี้ก็เป็นยางนอกติดรถมานะครับ เป็นยางของมันมาเลย ขอบเดี๋ยวผมดูขอบก่อนนะครับ นี่นะครับกลับลายไหม สองจุดห้า นะครับขอบสิบสี่ หกน็อตนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ได้ล้อมาใหม่นะครับ เป็นล้อเสริม ตัวนี้นะครับนี่ว่าจะมาติดตรงนี้ เวลาเราเดินทาง แล้วทีนี้ล้อล้อเรามันกว้าง เราก็จะใช้ล้อตัวนี้เสริมครับยกล้อข้างใดข้างหนึ่งขึ้นนะครับ เพื่อจะให้มัน เข้ากับถนนได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดมัดนะครับ ปีนี้ปัญหาชุดมัดไม่ค่อยมีนะครับมัดปกติมัดดี ยางตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นยาง มือสอง นี่ครับเป็นยางสองห้าทับเจ็ดสิบห้านะครับ R อาร์ สิบห้า มันใส่ได้นะครับ ไปให้ร้านยางเขา หายางให้ใส่นะครับ นี่นะครับ ถ้าใครได้ติดตามผมก็จะรู้ว่าคันนี้ซ่อมอะไรไปบ้างนะครับช่วงทำงานก็จะเป็นราง รางตัวด้านในเนี่ยครับแล้วก็เพลา ราวหนวดกุ้งมันแตกนะครับ เป็นเรื่องปกติของแมสซี่นะครับช่างเขาว่ามาอย่างนี้ วันนั้นตัวนี้แตกก่อนครับเนี่ย เป็นชุดคัด แล้วก็ลามมาตรงนี้ครับ ยาวเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นสตาร์นะครับ เป็นเครื่องเพิ่งซื้อมาใหม่นะครับเป็นสตาร์ สี่พัน ยังไม่ได้ใช้งานอะไรเลยนะครับ ก็จะมีล้อเสริมอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้นี้มันติดติดเครื่องมาเลยนะครับ ก็ผมว่ามันก็ใหญ่พอสมควรอยู่นะครับบล็อกก็น่าจะใหญ่ กว่าแมสซี่ นิดนึงนะครับ ระบบก็เป็นระบบขับเฟืองทั้งหมดนะครับ ปกติจะเป็นสายก็เปลี่ยนเป็น หัวอัดนะครับ มันยางล้อร้อนไม่เท่ากันนะครับ ฝั่งด้านฝั่งด้านขวาผมนี่มันจะล้อเล็กนิดนึง มาดูฝั่งนี้ครับโคตรใหญ่ มันน่าจะรับน้ำหนักตัวนี้นะครับ ยางอ้วนมากครับ เดี๋ยวผมหาเบอร์มันก่อน ทำไมมันไม่มีบอกครับ หรือผม หาไม่ถูกด้าน โมมันอยู่ฝั่งนี้ครับ แต่มันเข้าไม่ได้นะครับ มันมันแคบเกิน ก็เป็นคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ นี่ก็เป็นชุดล้อนะครับ เครื่องตัวนี้ผมก็ ยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ สภาพก็ ยังถือว่าใหม่อยู่นะครับ สีก็ เดิมๆมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาวัดดู มันใหญ่เกินกันหรือเปล่า ระหว่างแมสซี่หนึ่งสองสี่กับสตาร์สี่พันนะครับ จะวัดเป็นคร่าวๆนะครับด้วยตลับเมตร เอาราวก่อนก็แล้วกัน ใกล้ๆนะครับ ว่ามันจะยาวเท่าไหร่ ก็วัดตรงนี้เลยเอานะครับ วัดตรงนี้เอาเลย แป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณร้อย ร้อยสี่สิบสี่นะครับ ประมาณโดยประมาณ ประมาณร้อยสี่สิบสี่ สตาร์จะเท่าไหร่กัน เพราะว่าน่าจะใหญ่กว่านะครับ สตาร์นี่ เมสซี่ร้อยร้อยสี่สิบสี่ โดยประมาณนะครับ ตัวนี้ โอ้ ประมาณร้อยห้าสิบหกนะครับ ร้อยสี่สิบสี่ เกือบเกือบคืบอะครับ ประมาณช่องหนึ่งเนี่ย ประมาณช่องนี้ ช่องนี้มานี่นะครับ ตัวนี้มันจะใหญ่กว่า มาดูที่เครื่องเลยครับผมก็ก็จะ วัดคร่าวๆนะครับ วัดดูกันเลย คลายสงสัย โอ้ ประมาณสองร้อยยี่สิบห้านะครับโดยประมาณนะ สองร้อยยี่สิบห้า มาดูแมสซี่บ้างครับ ผมจะวัดตรงนี้เอาก็แล้วกันนะครับมันวัดง่าย มันไม่มีคนจับด้วยครับ สองร้อยยี่สิบห้า สองร้อยหนึ่งนะครับตัวนี้ สองร้อยยี่สิบห้า โอ้ นี่นะครับ เห็นไหม ช่วงล้อหนึ่งนะครับ สองร้อยยี่สิบห้ากับสองร้อยหนึ่ง ก็มาดูบล็อกกันบ้างครับ บล็อกสับล็อกแมสซี่ บล็อกแมสซี่ สี่สิบหกนะครับ บล็อกแมสซี่สี่สิบหก มาดูสตาร์บ้างครับ สี่สิบหก สี่สิบเก้านะครับ ประมาณสี่สิบเก้า ก็ ใหญ่เกินกันก็ประมาณสอง สองเซน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วัดอะไรดีครับ ความยาวมันไม่ถึงนะครับมันตัวนี้มันมีแค่สามเมตร ตลับเมตรผมอ่ะมันมีแค่สามเมตรตัวนี้มันน่าจะสามเมตรกว่านะ คร่าวๆจากสายตา ก็ไม่ถึงนะครับ สรุปว่าสตาร์สี่พันใหญ่กว่า แมสซี่ประมาณ สี่เซนมั้ง สี่ห้าเซนนะครับ ช่วงล้อหนึ่ง ถ้าผมพูดผิดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมก็มือใหม่เหมือนกัน เพิ่งเพิ่งทำปีแรกครับ นี่จะเข้าปีที่สองแล้ว สตาร์ไม่ใช่แมสซี่นี่น่าจะเอา แอล ห้าสิบ ลากนะครับสตาร์นี่น่าจะเอา เอ็ม หกสิบสอง ผมว่ามันน่าจะใหญ่มากนะครับ ออกจากถนนนี่ผมว่าใหญ่โคตรใหญ่เลย แต่ถ้านาเล็กนี่ น่าจะเลี้ยวยากนิดนึงนะครับ สตาร์มันดีอย่างหนึ่งนะครับ หนวดมันมันเล่นตัวได้อะครับเนี่ย แต่แมสซี่เรานี่มันมันต้องต้องแน่นอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้หนวดหนวดมันจะไม่มีปัญหา ถ้าเป็นแมสซี่แล้วก็ครับ มันต้องขันให้แน่นนะครับ แล้วทีนี้ มันจะเบียด เบียดกับตัว รองตัวเนี้ยครับ มันจะเบียดแล้วหนวดมันจะขาดเนี่ยเนี่ย นี่ครับ บางทีนี่มันหมุนไปอย่างนี้แล้วมันเสียดเป็นเบียดกันกับตัว โครงตัวเนี้ยครับ มันจะทำให้หนวดขาดแล้วก็เบี้ยว และเวลาเรา เดินเครื่องมันจะดังหนวดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบดึง ใส่เชือกดึงนะครับ สตาร์สี่พันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ครับมันจะเป็นล็อกอย่างนี้ ต้องดึงตัวนี้ เนี่ยครับให้มันเข้า ตามล็อกตัวนี้ครับ ชุดคลัตช์ก็น่าจะปิ้นมานะนะครับนี่เห็นไหม มันไม่เข้ารูปนะครับ ก็ต้องลองดูก่อน แต่มันอยู่ในประกันอยู่นะครับคันนี้ เจ้าของเครื่องก็รับประกันอยู่นะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็ สามารถติดต่อแกได้แกก็จะ มาดูเครื่องให้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับฝากติดตามช่อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่งด้วยนะครับ